ครับผมสวัสดียามค่ำคืนครับวันนี้เราก็มา หาจับแมงปอกับพรานเฟสครับไหนดิดูดูใส่ไปแล้วไหม นี่ครับเป็นแมงปอครับผม นานบางคนสงสัยนะครับว่าเราไปทำอะไรนะครับผม เราจะไปปักเบ็ดครับนี่ตัวนึง เดี๋ยวดูกัน นี่เอาจับเลย มับนี่ครับผม เราจะไปปักเบ็ดกบกันนะครับผม ก็ สูตรใหม่ครับผม จะทดลองดูว่าจะหมานหรือเปล่านะครับ พอดี หาขุดขี้กระเดือนกันไม่ได้ครับผมก็เลยมาหาจับแมงปอก่อนนะครับ ก็ไปปักเบ็ดกบนะครับผม ก็ปักไม่เยอะครับผมน่าจะประมาณ สัก 10-20 หลังนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูตามปลายหญ้านะครับว่ามีหรือเปล่านะครับแมงปอ ไหน โอ้นี่ครับผม โอ้ยบินแล้ว เดี๋ยวรอเกาะก่อน โอ้โหเล่นไฟเล่นไฟ นี่ครับเจอแล้วผมแมงปอครับเฟสนี่ตัวนึง นี่ จับได้หรือเปล่าเนี่ยมับโอ้ได้แล้วนี่อ่ะ จับใส่เลยนี่ตัวนึงตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กบินอยู่นะ เอาใส่ดิ นี่เกาะมือแล้วเกาะมือแล้ว เกาะหลังกล้องอีก เล่นไฟ เป็นไรแล้ว <laughs> แมงปอแมงปอเล่นกล้อง นี่ตัวนึงนี่ พอแล้วมั้งได้เยอะยัง ถึง10ยัง ไปตอนนี้เราก็ได้แมงปอดูดิ น่าจะได้10ตัวได้แล้วครับ ก็
เอาถุงคาด
ได้ประมาณสัก10ตัวแล้วนะครับผมโอ้โหถุงคาดอีก ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยครับผมไปปักกัน ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงหมายแล้วครับ นี่ครับแมงปอแล้วนะครับ จะใช้เหยื่อแมงปอนะครับ ปักเบ็ดกบครับผม เดี๋ยวผมกำลังเคี่ยวอยู่ครับผม แล้วก็มาดูกันนะครับผมว่า เหยื่อแมงปอเราจะได้ผลหรือเปล่านะครับ ปักเบ็ดกบนะครับด้วยเหยื่อแมงปอนะครับ เฟสใส่กันครับ กำลัง เอาใกล้น้ำเลยเฟส ให้ลอยเดือนน้ำนิดเดียว อีกนิดนึง แมงอะไรมาชักใยหน้ากล้องเลย <laughs> แมงมุม เรียบร้อยครับผมนะครับ วิธีการใส่นะครับ ให้แมงปอมันบินล่อนะครับ ไปข้างหน้าต่อครับผม ครับนี่ก็ กำลังใส่หลังที่สองแล้วนะครับ พันเฟสใส่หลังที่สองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ เขียดปนไปด้วยครับผมเพราะว่า เราเจอเขียดตรงนี้เยอะมากครับผม ลองปักเบ็ดปลาดูด้วยนะครับ ไปดูวิธีการเกาะดิ ครับเกาะตรงห่างนี้นะครับผม แล้วก็วิธีการใส่ครับ หลังที่สองของเรา สูตรใหม่นะครับผม ปักเบ็ดกบด้วยเหยื่อแมงปอแล้วก็ใส่เบ็ดปลาด้วยครับผม โอเคเรียบร้อยครับผม ไปข้างหน้ากันต่อครับ ครับนี่ก็หลังที่สามของเราครับผม กำลัง ดึงเบ็ดนะครับ ทำการใส่นะครับ ด้วยแมงปอใหญ่ครับ นะครับเราก็ให้ลอกกบนะครับให้เขาบิน อยู่ประมาณเหนือน้ำนิดนึงครับผม นะก็จะบินว่อนว่อนนะครับ พันขึ้นนิดนึง ประมาณนั้นแหละ ครับผมหลังจากเราใส่ เหยื่อแมงปอเสร็จนะครับเราก็มาใส่เหยื่อเขียดต่อนะครับผม ลองใส่ดูเผื่อมีปลาช่อน นะครับ ตอนสุดท้ายนะครับผม ทีนี้เขียดหาง่ายครับผมเดินไปจับปักไปครับ นู้นนะครับมันเพชรก็ใส่มาเป็นแถวเป็นแถวนะครับยาวยันนู้นนะครับสุดไฟผมนู่นนะครับ นี่ก็เจอกบนะครับ เนี่ยตรงไฟผมนะครับไม่รู้จะเห็นตาหรือเปล่านะครับ สองตัวนะครับ เป็นกบไม่ใหญ่กบประมาณ2 นิ้วครับ ครับสองสุดท้ายแล้วครับผม ว่าจะมาหาจับปูด้วยพอดีน้ำมันขุ่นครับมองไม่เห็นตัวเลยครับ ไปก็เกาะเหยื่อเขียดใส่นะครับ ครับเดี๋ยวเรา มาลุ้นกันตอนเช้าครับผม ว่าผลงานเราจะมาไม่มานะครับ เดี๋ยวให้พันเฟสใส่ไปนะครับก็หลังสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวถ้าขากลับ ได้ตัวผมถ่ายดูนะครับถ้าไม่ได้ก็ลุ้นเช้าทีเดียวครับผม ครับผมสวัสดียามเช้าครับ วันนี้ก็ มาเก็บเบ็ดกบกันนะครับ ที่เรา ปักไว้เมื่อคืนนี้ครับผมก็ ด้วยเหยื่อแมงปอนะครับ นี่ก็เป็นเวลา ที่ 5:21ฮะ อะไรอะ
ปลา
เอาหลังแรกครับผม ติดเลยครับผมปลาช่อน <laughs> โอ้ โอ้นี่เหยื่อเขียดแน่เลยใช่ไหม ใช่ แต่เมื่อคืนพันเฟก็ใส่เหยื่อเขียดไว้ด้วยครับผม ปักเบ็ดมาแล้วครับผมแต้มแรกแล้วครับปลาช่อนนะครับ ใส่ พอได้ป่นครับผมใส่ ดามมีดนะครับ แต้มแรกแหกหมานครับผม เดี๋ยวดูกันเรื่อยๆครับผม นี่คือเหยื่อเราใส่เหยื่อเขียดนะครับ หลังนี้เหยื่อหมดนะครับ โอ้น้ำมันลงครับผมนะครับเขียดลอยฟ้าครับ เดี๋ยวเราไปดู ตรงนู้นนะครับหลังที่ใส่ด้วยแมงปอนะครับ ครับตอนนี้ก็เดินมาถึงเหยื่อแมงปอกันนะครับผม โอ้ติดแล้วครับผมเหยื่อแมงปอแล้วครับ โอ้เดี๋ยวตัวดีๆวะ โอ้กบรุ่นครับผมนี่ครับที่ผมบอกครับ เสด็จด้วยเหยื่อแมงปอครับผม <laughs> โอ้ดูมันเกาะขาออกมานี่เลย โอ้ มันหวานมันหวาน ให้พันเฟสปลดกันครับผม เนี่ยรุ่นนี้เยอะมากครับผมแต่มัน ต้องเอาแอบมาใส่ถึงจะดีเนาะ ใช่ ครับเยอะมากครับผมรุ่นนี้ครับ ติดเงี้ย แต่ว่าติดมาแต่เมื่อคืนเลยดูรอย ครับไซส์เนี้ยเยอะจริงๆครับผม มาแล้วครับผม ปลากระแต้มแรกกบกระแต้มแรกครับ ได้ผลครับผมเหยื่อแมงปอแล้วนะครับ ครับตอนนี้เราเก็บมานะครับ เรื่อยๆก็ สรุปเลยนะครับผม พันเฟสก็ได้ เหยื่อเขียดที่ปักเบ็ดนะครับได้มา1ตัวนะครับปลาช่อนนะครับส่วนผมก็ได้ เหยื่อแมงปอนะครับที่เรา ใส่เบ็ดกบนะครับก็ได้มา1แต้มนะครับผม มีอุปสรรคนิดหน่อยครับผมพอดีน้ำมันลดครับ นี่ครับ เขียดลอยเป็นแถวเลยครับ มันก็เราก็ส่องฝั่งตรงข้ามดูหมดแล้วครับ น้ำมันลงด้วยนะครับ เขียดลอยเป็นแถวเลยครับนู่นครับ อย่างนี้ก็ลอยครับ นู่นก็ลอยฟ้านะครับ กบก็ยังมีตัวอยู่ครับผม เดี๋ยวจะหาแนวใหม่มาล่าใหม่นะครับกบของนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงนี้ครับผมจากทีมงานพรานป่าเจ๊ครับผม ลาไปพร้อมพันเฟสครับผม สวัสดีครับผมเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม